เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออมจะไปเที่ยวปากช่องนะคะ ออมก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวปากช่องพร้อมๆกับออมกันเลยค่ะ
เติมพลังกันก่อนเดินทางนะคะ วันนี้ออมแวะร้านอาหารใต้นะคะ เป็นข้าวเช้าของเรา
เดินทางพร้อมสายฝนนะคะ แล้วก็ที่พักของเรามีสระว่ายน้ำด้วย อันนี้คือวิวห้องพักของเรานะคะ สวยมากเลย นี่ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
อากาศเย็นๆแบบนี้เราก็ต้องมาจัดค่ะ หมูกระทะ1ชุดจุกๆกันไปเลย ออมสั่งชุดเล็กมา1ชุดนะคะ ถือว่าได้เยอะพอสมควรเลย เพราะว่าเกือบกินไม่หมด ออมแวะมาคาเฟ่ก่อนกลับนะคะ เห็นคาเฟ่นี้กำลังฮิตเลย ในเฟซคือมีคนมาเยอะมากนะคะ ออมก็เลยขอมาเช็คอินสักหน่อย แต่ว่าบรรยากาศคือสวยมาก ชอบมากๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้คืออยากมาทุกวันเลยอ่ะ เขาชอบ
ขอบคุณที่ติดตามออมมากนะคะ